สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MM ew วันนี้ปรมีจะมาพูดในหัวข้อของผู้นำกับการบริหารทีมงาน และการสร้างมนุษยสัมพันธ์จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ อธิบายความสำคัญของทีมงาน เหตุผลในการสร้างทีมขึ้นในองค์การมีมากมายหลายประการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อเพิ่มผลผลิต การปรับลดโครงสร้างขององค์การลง ความต้องการสำหรับความยืดหยุ่น และการตัดสินใจที่รวดเร็ว ความหลากหลายในการทำงาน การปรับปรุงคุณภาพในการทำงาน และการเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้าเป็นต้นค่ะ เป็นที่ทราบกันดีว่าผลการปฏิบัติงานแบบทีมนำไปสู่ระดับของการผลิตที่สูงขึ้นและกว้างขึ้น มากกว่าที่องค์การได้รับจากการปฏิบัติงานโดยลำพัง เพราะว่าการทำงานเป็นทีมนำมาซึ่งทักษะที่สำคัญในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านเทคนิค ทักษะในการแก้ปัญหาและการตัดสินใจ รวมถึงทักษะระหว่างบุคคล อย่างไรก็ตาม การทำงานเป็นทีมในบางครั้งอาจสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นภายในองค์การได้ ถ้าผู้นำไม่สามารถจัดการได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากเพียงพอค่ะ การกินแรงหรือ Social Loafing คืออะไร จงอธิบาย การกินแรงหรือ Social Loafing คือแนวโน้มที่สมาชิกในทีมจะทำงานน้อยกว่าที่ตนต้องรับผิดชอบ มากกว่าตอนทำโดยลำพังเมื่ออยู่กับทีม ซึ่งเหตุผลของการกินแรงได้แก่ 1. การลงแรงของสมาชิกแต่ละคนไม่เป็นที่สังเกตเห็น หรืออาจสังเกตเห็นได้น้อยมากเมื่ออยู่ในบริบทของการทำงานเป็นทีม 2. สมาชิกบางคนต้องการที่จะเห็นสมาชิกคนอื่นทำงานมากขึ้นกว่าปกติ คำว่าทีมหมายถึงอะไร ทีมคือกลุ่มทำงานที่ประกอบด้วยบุคคลตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป ที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อการบรรลุเป้าหมาย หรือวัตถุประสงค์ของทีม ทีมส่วนมากเกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหา อาจกล่าวได้ว่าการแก้ปัญหาเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทีมมีการฝึกฝนหรือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง การจำแนกประเภทของทีมขึ้นอยู่กับระยะเวลาและวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งทีม โดยทั่วไปสามารถแบ่งทีมได้ออกเป็น 5 ประเภท ได้แก่ 1. ทีมแก้ปัญหาหรือ Problem Solving Teams 2. ทีมเสมือนจริงหรือ Virtual Teams 3. ทีมที่ทำงานข้ามหน้าที่กันหรือ Cross-Functional Teams 4. ทีมที่ป้องกันตนจากอุปสรรคต่างๆ หรือ Skunk Works และ 5. ทีมที่สั่งงานได้ด้วยตนเองหรือ Self-Directed Work Teams ค่ะ ทีมที่ทำงานข้ามหน้าที่กันหรือ Cross-Functional Team หมายถึง ทีมที่มีการรวมเอาสมาชิกที่มีความสามารถที่หลากหลาย เข้ามารับมือกับปัญหาหรือการตัดสินใจร่วมกัน เพื่อลดขอบเขตภาระหน้าที่การทำงานที่ถูกกำหนดไว้เฉพาะระหว่างแผนกลงได้ และอาจถูกยุบลงหลังจากการแก้ปัญหาสิ้นสุดลง ทีมลักษณะนี้มีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากในสถานการณ์ที่ต้องการความรวดเร็ว อย่างการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ และมุ่งเน้นไปที่การตอบสนองความต้องการของลูกค้า โดยอาจกำหนดรายการปรับปรุงคุณภาพและเทคโนโลยีใหม่ เพื่อปรับปรุงปัจจัยนำเข้า ผลลัพธ์ และเชื่อมโยงหน้าที่ที่ถูกแยกออกจากกัน เพื่อเพิ่มผลผลิตและนวัตกรรมในการบริการค่ะ ลักษณะพื้นฐานที่สำคัญที่ผู้นำต้องมีเพื่อการนำทีมที่มีประสิทธิภาพ คือ การสร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้นแก่สมาชิกภายในทีม โดยชาลี เอช กรีน ได้นำเสนอสมการของการสร้างความไว้วางใจสำหรับผู้นำ ซึ่งมีสูตรดังต่อไปนี้ C บวก R บวก O C มาจาก Credibility in your words การสร้างความน่าเชื่อถือในคำพูดของตน หมายความว่าผู้นำพูดความจริงหรือไม่ และเมื่อผู้นำไม่ทราบเรื่องอะไร ผู้นำได้กล่าวความจริงว่าตนเองไม่ทราบหรือไม่ R มาจาก Reliable in your actions การสร้างความน่าเชื่อถือในการกระทำ หมายความว่าผู้นำได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นต่อสิ่งที่ตนวางแผนไว้หรือไม่ ทำตามที่ได้วางแผนไว้ด้วยความมุ่งมั่นหรือไม่ O มาจาก Open to other points of view การเปิดรับต่อมุมมองของผู้อื่น หมายความว่าผู้นำค้นหาแนวคิดหรือวัตถุดิบในการทำงานจากผู้ตามหรือไม่ ผู้นำได้แสดงให้ผู้ตามเห็นหรือไม่ว่าตนเองดำเนินการอย่างไรต่อแนวคิดหรือวัตถุดิบที่ได้มา สุดท้าย S Self of Orientation หรือการมุ่งความสนใจที่ตนเอง หมายถึงระดับของการให้ความสนใจต่อตนเองและผู้อื่นของผู้นำว่ามีมากน้อยเพียงใด การสร้างความน่าเชื่อถือในคำพูด การกระทำ รวมทั้งการเปิดรับต่อมุมมองของผู้อื่น ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจหรือ Trust Builder ในขณะที่การมุ่งความสนใจที่ตนเองเป็นตัวแปรที่เกี่ยวกับการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจหรือ Trust Destroyer นั่นเองค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา หากเกิดข้อผิดพลาดประการใด ปรมีต้องขออภัยมาไว้ ณ ที่นี้ เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องรอติดตาม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ